안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกค
วันนี้เราก็กลับมา
น กลับมาอีกครั้งกับ EP 2 นะคะ วันนี้มาพร้อมเพลงของ
พี่กอล์ฟ Fucking Hero มิลลีแล้วก็บังชาชานบิน
ใช่ค่ะเป็น
<laughs> บังชานอะไรล่ะ
เพลงที่ฟีดกับช
ชานบิน
างบิน Stray Kids นะคะทุกคน ก็ได้ฟังในส่วนของเนื้อเพลงไปแล้วบ้างก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้ MV เพิ่งปล่อยเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนั่นเองค่ะ พวกเราเกิดอยากจะ react ขึ้นมาก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะทุกคน
เกิดอยากจะรีแอคจริงๆเพราะว่า
เกิด ใช่ค่ะ
มันรีบมากตอนนี้คือสภาพก็แบบ
ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งแล้วค่ะทุกคน งั้นเราก็จะมาดูเพลงกันเลยนะคะ ปล่อยมาแล้ว2ชั่วโมง ชื่อเพลงว่า
Mirror Mirror เอาจริงๆคือยังฟังเพลงนี้แบบไม่เต็มเลยเนี่ย
ใช่ ยังไม่ได้ฟังเต็ม
แค่เห็นผ่าน
ฟังแค่แบบว่าท่อนที่เขาตัดมาดูใน แอปอื่นบ้าง ก็เป็นท่อนของชางบิน ก็คือดีแบบดุเดือด มาแล้วนะคะทุกคน
Yeah. Okay. What's your military? Okay. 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 Okay, pose ไปสับแตกแตกไปสอบแบบหมุนเออสวย
เออสวย
สาว สาวสวยแบบสั่นสะท้านสวยแบบโลกหลอมเหลวเป็นน้ำเจ้ากระจกบอกขอให้แน่ภัยงามสุดในแดนนี้นะ Okay, lips, hip, neck, finger. Let me check on the mirror. Minnie, what's on your face?
ชอบ energy มากอะ
Baby
เออ
อ่าความ
busy.
เออ
สวยติดบนหน้า
Mirror on the wall, who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall, who the freaking savage? Listen, baby, yes we are.
Yes we are, R R R. Yes we are, R R R. Yes we are, R R R. Yes we are, yeah, yeah, yes we are.
Yeah.
เออ พ่อก๊อฟนะคะพ่อก๊อฟ
อันนี้หลุยปะพี่หลุยปะ
เห็นได้เนื้อกูใส่แต่เวอร์ซาเช่น้ำตาลีเกเตอร์แต่กระดูกข้างในกูไม่แข็งเป็นเหล็กแบบ
หลุยนี้แรปอีกนาว
เคยเห็นตัวเองโลกเครียดจนคิ้วขมวดแต่ตอนนี้พุ่งอย่างกับนาซาตอนที่ปล่อยจรวดสั่งมาอีกขวดตะโกนเชียร์ Started from the bottom now my whole team here เห็นแต่ความสุขความสลดกูเห็นความสะอาดและเห็นความสกปรกสัตว์จริงและสบถเห็นความกระหายและเห็นความตื่นตระหนกเห็นนรกอยู่ในใจและสวรรค์อยู่ในอกมองเห็นทุกอย่างยกเว้นศัตรูช่างน่าตลกเพราะเพียงผู้เดียวที่ต้องเอาชนะมีแค่ตัวเองข้างในกระจก
อ่านลามก็ดีนะ
On the wall, who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall, who the freaking savage? Listen, baby, yes we are.
Yes we are, R R R. Yes We are, R, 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 yes we are, R, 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 yes we are, yeah, yeah, yes we are. 돈 자랑 몸 자랑 맥자랑 니 자랑 잠이나 처자랑 남 따라 바뀐
ช่วงที่เรารอคอย
โอ้ my god
อืม แบบตับมาเลยอ่ะ
หายใจหรือยังคะ
อืม
โคตรหลัว
จริง
โกโจ เออ
สุดยอด
หมูตายนะคะ
Symbolic logic ทำให้มอง see it more than profit you got it ไล่เจ้า
ทำเหมือนอยู่ด้วยกันจริงๆอยู่เนาะดีอ่ะ
อืมแสงเสงอะไร
จริง แต่ละปัดแต่ละชอบความแห
저는 밀리입니다.
นี
ชอนิ่งมิลลิอิมิตา
่
저는 학교만 time a test of English and Thai. I did the great bro. I knew I'm the best. I knew you got a
โห MV ก็คือแรปรัวมาก
ก็คือแบบว่าจะไม่ยอมแพ้กันเลยคือชาบินปูมาอย่างนั้นมิลลี่ต้องให้แบบ
จริง ใช่แบบคุณจะ drop ไม่ได้คือแบบไปรัวๆไปด้วยกัน
On the wall, who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, mirror, mirror,
ความตึก มา
on the wall, who the freaking savage?
มันสวยเนาะ
Baby, yes we are.
Yes we are, R, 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 yes we are.
ชอบแบบมันอยู่ด้วยกันจริงๆนะแบบไม่รู้สึกเลยว่าอยู่คนละประเทศอะ เออ ราชัย
นีโน่กดให้หน่อยดิ
นีโน่นีโน่คือคนแต่ง
ว้าว
ว้า
จบอย่างไร จบไปแล้วค่ะทุกคน
อ๋อ
Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are.
Yes we are, R, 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 yes we are.
ก็คือรวมกันหลายค่ายมากเลยอะ
จริงแบบว่า
ฉันเป็นทีมพักก่อนโอเคโอเค
<laughs> ก็คือดีมากค่ะทุกคนก็คือแบบ
A few moments later.
ยังไงอะคือเราอะแบบ คือมัน
เออ
มันดี
ก็คือตอนได้ฟังเพลงแค่เพลงอะก็คือแบบได้ดูเนื้อด้วยอะไรเงี้ยก็มันก็มีทั้งรวมไทยอังกฤษแล้วก็เกาหลีในแบบในเพลงนี้อะแล้วก็แบบว่า feat กันก็คือแรปทั้งสามคนก็คือดีมาก
ก็ทุกคนก็เป็นตัวของตัวเองอะ
ใช่แบบแรปเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
อืม
ใดๆก็คือประทับใจ ชางบินอยู่แล้วก็คือนาง
ใช่
แรปโหดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
support
แรปโหด <laughs> แรปโหดนะคะทุกคนแล้วแบบนางก็แรปสับๆอย่างนี้เหมือนแบบเหมือนไม่หายใจเลยนะคนเนี้ย
เออ
แล้วแบบมิลลี่ที่ต่อแรปนั้นก็คือดีมากก็คือไม่ drop ไปกว่ากันเลยใช่ก็คือแบบมีการเชื่อมอะไรก็คือดีมากจริงๆก็
ใช่ภาษาเกาหลีด้วยเนาะ ถ้า MV ก็ดี MV ก็
MV ก็ดีค่ะใช่ค่ะมันความรู้สึกเหมือนว่ามันก็เนียนนะมันไปโทน mood เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีมาก
อื ม ใช่
ก็สำหรับวันนี้กับเพลงนี้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะทุกคน วันนี้
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย